สารคดีตอนนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาที่เกาะพีพีกันครับ หลายคนคงเคยมาสัมผัสที่นี่มาบ้างแล้ว เพราะมันขึ้นชื่อเรื่องความงามไม่แพ้เกาะใดในโลก แต่ครั้งนี้ผมจะพามารู้จักกับชาวอูรักลาโว้ยดั้งเดิมของที่นี่ แหลมตง บังหมัดประมงกิจเล่าให้ผมฟังว่า ชาวอูรักลาโว้ยที่นี่อาศัยท้องทะเลและธรรมชาติหากินมานานเกิน100 ปี ก่อนที่ความเจริญจะเข้ามา บังหมัดเล่าต่อว่า บรรพบุรุษพวกเขาก็ได้ฝังร่างกายไว้ที่เกาะแห่งนี้มานานเช่นกัน บังหมัดบอกว่าอีกไม่กี่วันจะมีพิธีปือตัดญีไร้ หรือแต่งเปลว คือการทำความสะอาดหลุมศพบรรพบุรุษของพวกเขา ชาวอูรักจะมีพิธีนี้ในวันข้างขึ้นเดือน 5 ลูกหลานก็จะเดินทางกลับมาไหว้บรรพบุรุษของตน เรียนรู้เรื่องราวดีๆ กับสารคดี เดินทางไปกับชาติพันธุ์